คุณหญิงหน่อยว่า
ก็
รัฐบาลนี้จะอยู่นานไหมครับ
อ่า
คืออย่างนี้ค่ะ คือความความยากของรัฐบาลนี้เนี่ยเริ่มต้นปั๊บไม่มี honeymoon period
ค่ะ
เพราะว่ามันเหมือนกับเรื่องศรัทธา
อืม
ถูกไหมคะ พูดกันตรงไปตรงมาเนาะนะ
อืมค่ะจริง
ใช่
เราพูดกันตรงๆนะ มันในเรื่องศรัทธา เพราะศรัทธามันน้อยเนี่ยก็ต้องเอาผลงานเข้าแรกให้มากที่สุด แล้วก็ต้องไม่มีเรื่องทุจริต
อืม ใช่
ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าผลงานออกมาได้ไหมหมายถึงอย่างอย่างหมื่นบาทเนี่ย
ค่ะ
มันมีผลดีกับเศรษฐกิจกับคน่รากหญ้ากับคนชั้นกลางที่มันจะดีขึ้นมาไหม
อืม ใช อืม ใช่
การทุจริตต้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเขาทำได้เขาก็อยู่ครบสี่ปีเพราะว่าแบ็คเขาก็ดี
อืม ใช่
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เรามีการเขามีการรวมรวมกับฝั่งที่มีอำนาจแล้วนั้นแบ็คเขาก็ดีถูกไหมคะทางฝั่งทหารเหินอะไรเงี้ยก็สนับสนุนเต็มที่แต่ศรัทธาประชาชนสำคัญที่สุด
อืม ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นฉันนี่ชอบคุณหญิงหน่อยพูดมาก อีกสี่ปีคุณหญิงหน่อยจะลงอีกไหม
อ่า
พี่จะพจน์จะเลือกเลยคุณหญิงหน่อยพระ
ค่ะยังไงพรรคไทยสร้างไทย
พรรคอะไรนะ ไทยสร้างไทย
ไทยสร้างไทย อ่า
ค่ะ
เออ
ค่ะเป็นหัวหน้าอยู่
จะเลือกอะไรพรรคเขายังไม่รู้จักเลยเราอ่ะ
ไม่รู้แต่แบบว่ากลัวจำผิดเพราะมันสร้างหลายพรรคเหลือเกิน อันนี้ก็สร้างอันนี้ก็สร้างเออ
มาหลายสร้างหลายสร้าง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อพรรคเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้คุณพจน์
ใช่ไหมถ้าอีกสี่ปีถ้า นะ
ตั้งชื่อใหม่แล้ว
ถ้าคุณหน่อยถ้าคุณหญิงหน่อยพูดอย่างนี้นะสี่ปีฉันเลือก
เออ
ลงไหมฮะ
เพราะมัน เราต้องแสดงศรัทธาให้ประชาชนเห็นว่าเราทำได้ทำดีไม่คดไม่โกงอะไรอย่างเงี้ย
ลง ใช่ ค่ะ ใช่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 
ใช่ไหมนั้นสี่ปีเรามาไทยสร้างไทย ถูกป่ะไทยสร้างไทยถูกป่ะ
ถูกค่ะโอ
อืมนะ
สสบัญ้ชีรายชื่อ
อ่าไม่ไม่ไม่ฉันไม่ชอบฉันปวดหัว
พรรคไทยสร้างไทย
แต่ฉันพูดในลักษณะที่แบบว่าเนี่ยเราก็อยากให้รัฐบาลเป็นแบบที่คุณหญิงหน่อยบอก
ค่ะ
คือต้องซื่อสัตย์ต่อประชาชนต้องไม่คดไม่โกง
ค่ะ
ต้องทุจริตเอ้ยไม่ใช่ต้องสุจริตให้
อ่าต้อง
เออ
ประชา
สุจริต <laughs>
ทัวร์มาลงทัวร์มาลง